นันทานางแม่เมืองแพงลา ปกครองสร้างมิถิลานครใหญ่ พระปิ่นทองทอนท้าวแนวเนื้อนอสกุล ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอถวายก๋วยเตี๋ยวเรือดำน้ำพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ใส่งบประมาณหลายอยู่ ละกล่าวถึงองค์เทิดไทยพญาใหญ่ภูวดล และเป็นราชาปกครองคนอยู่เมืองพิลาพิน และนานหลายปีบ่มีฮ้อนชาวนครอยู่กินสุขเดละดอง และบ่มีแนวให้กลุ้มขัดข้องเครื่องพระทัย และน้องนันทานี่ก็ได้ของคู่นอกกันมา และเป็นเวลาคันหลายปี บ่มีนอความหาย
เชิญพระองค์ทั้งสองประทับพระบัลลังก์กระตังเหลี่ยมๆ พระเจ้า
ภูวดลนามตั้งไว้ราชาใหญ่ผู้ใจดี พระมเหสีคือนันทาอยู่มาเคียงยาว
ถวายบังคมเพคะ
ปิ่นทองคือเจ้าลูกชายเดียวของพ่อแม่ หน้าตาดีแท้ๆ แต่เมียซ้อนหากบ่มี ข้าพเจ้าเองคือเจ้าเมืองภูวดล ได้ปกครองเมืองพิลามากว่านานหลายป่าหลายปี ประชาชนอยู่ดีกินดีเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร น้องนันทาเอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
เราสองคนตอนนี้เปรียบเสมือนไม้ไกลฝั่งน้ำไกลเฮือ จักสิไปวันนี้หรือวันพรุ่ง พี่ก็เลยคิดว่าอยากเห็นหน้าหลาน ตอนนี้ปิ่นทองใหญ่เป็นบ่าวแล้ว สมควรเสียพี่เสียได้แล้ว หรือว่าน้องคิดว่าแนวใดล่ะ
เสด็จพี่เพคะ คันว่าเรื่องหาเนื้อคู่ให้กับพระปิ่นทองน่ะ นันทาเองก็เห็นด้วยกับเสด็จพี่นะเพคะ แต่ว่าเอ๊ะ ลูกชายของเฮาน่ะ เขาสิพ้อเนื้อคู่ไปล่ะเพคะ
ก็จั่งว่าพี่ว่าอยู่ที่ละเนาะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
แม่นหยังน้องจ๋า
หม่อมฉันเห็นดีนำเสด็จพ่อเสด็จแม่อยู่เพคะ ที่เอื้อยองค์หญิงรจนาได้เลือกคู่ เดี๋ยวนี้องค์ชายทั้งเจ็ดหัวเมืองได้เข้ามาในเวียงในวังของเราเลยเสด็จพ่อเสด็จแม่
มึงนอนตื่นไปเดี๋ยว มึงนอนตื่นไป
ท่านได้ตื่นแล้วลูก เขาจะตี 4 พุ่น
มึงฟังนะ เขาจะลำเลียงไหน
แก้วนามา รจนามาจากไหน
ดอก
รจนาก็เลยเป็นนางเอกได้ยังนี่บ่
ว้า
ว่า
เขาลำคนละเรื่อง
ไป ไปเอิ้นองค์ชายมาไป
ท่านได้บอกอยู่แหม
เฮ้ย สิมาบอกแค่ไหน ก็สิจบฤดูกาลน่ะ กูเป็นคนไปเอิ้น เออ ไปเอิ้น
มืองานเด้อ
มันหลูงานอีเลีย อ้าว เชิญพระรถปิ่นทองเข้าเฝ้าพระองค์ณเวลานี้
ฟังเสียงกลองยาวหัวใจผู้บ่าวว่าปีห่วงหา จักบวนแนวใดดอกว่า น้ำตาเกิดได้ย้อยยา เสียงฟ้าหน้ากลองคือจังน้องบาดใจอายพัง ได้ยินบ่ดังเปิงปังข้างตุ้มพา เอิ้นนางเกิดมา ละเดือนเก้ากายอายังทา จนฮอดเดือนธันวา ก็ยังท่าน้องคือเก่า อายแห่งท่าแห่งเหงา เว้ากับไผกับบ่ได้หัวใจ หอน ดอกหำหนเอย ละเม็นเจ้าหนีไปหมดลี่หูก้นอยู่แจใด กลับมาคืนหัวใจ ส่งพี่ชายแน่เด้อ น้อง
เอารถปิ่นทองเสด็จแล้ว สมบทบาทของรถปิ่นทองมอบหมายหน้าที่กับเพลงหนุ่มเสียงจืดกระดังวัดศิวดล ซิงเกิลงานก่อนละไม่ล่าสุดกล่องเย้าผู้สาวต้ม
เป่าเสียงห้องไปน้ำคลองโตมเตินขึ้นมาเถินได้ยินเอินบดี ขึ้นมาฟอนใส่กลองยาวเขาเฮ พวกเอาผมเพจะเป้ใส่สิงกัวเกิดพอตัวเดี๋ยวคนเคยเว่าหยอกไปกับไปบ่บอกกะจักที่ลอกเกียดยังผู้ว่าเอาว่าปีประตูหัวใจพังเดียดกะลงทั้งนำมันยังหัวใจบ่อยู่ เอาฟอนพี่น้องฟอน ขอบคุณครับ ดูเขาตีกลองมันตำตอกวางสวงเพื่อจังยังมาทวงที่หัวใจนักโดนได้ยินเขาซาว่าเจ้ามีอีกคนให้เริ่มสับสนเพราะคนเศร้าเหงาโซ ลบลวงหล่ออีหยังนอเจ้าให้ปากเจ้าหัวลวงลบลวงหล่ออีหยังนอเจ้าให้ปากเจ้าหัวลวงไอเป็นพวงบ่ได้เลี้ยวฟ้าตาคอยมิดใส่มอยคอยคำลงก่อนเย็บอมอนนี่ละเม็ดมะมนมาหมุนมาหมุนมาหมุนมาอดเธอตั้งดอกฮอดบุญของและได้น้องหลาคือบ่มาหาปีมาคือเป็นจังสี่น้อลามาดู ไปเห็นผู้เขาพากันมอนสนุกสนานผู้อื่นเขาเว้าหวานสถานหัวใจโคงผา บัดคู่เขาเดคือได้หลั่งน้ำตาได้ยินเสียงกลองตีท่าสนั่นไปหากองฟ้าดังเออ เอาฟอนใส่กองยาวว่าปีเด้อพี่น้องเด้อ ตบเปิดเปิดกระตบเปิดตบเปิดตบเปิดเปิดกระตบเปิดตบเปิดเสียงเติงวันตีกองยาวเสียงพ่อกระโมงดังไกลข้างในย้อนใส่ผู้สาวเมื่อกองก็เป็นผู้บ่าวส่วนผู้สาวย้อนแย่ย้อนแย่ เมืองสารคามบ่แลงเมืองสารคามบ่แรงดอกตะแบงก็ยังหันลงขวงก็เสียงกองห่วงดังมาฟาดตบตบตบกระตบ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 กระตบคำอีเตินได้ยินบ่เสียงไอห้องเอิญหาน้องสองบ่มาวาสนาไอพ่อสำนีกองยาวว่าปีผู้สาวตบ กองยาวว่าปี ผู้สาว ตบมือ ขอบคุณของฝากจากแม่เล็กน้ำเด้อขอบคุณน้ำมันน้ำใจครับ
ส่งงานก่อนรับต่อที่เพลงหนุ่มแชมป์45 สมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุน นี่คือเพลงนนท์ชานนท์
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผนอมีไปนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งสิ่งตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง แค่เฝ้ามองมองและเฝ้าแต่มองส่งสายตามองจนล้มฮอดกองลำพออยากโดดเวทีไปเว้านำกับสาวฟังลำเพื่อจะขอเบอร์โทรโอ้ฮัลโหลแต่ละน้องหัวใจเห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีอายเป็นกระเตอกระเตินอยากเว้านำเพิ่นเด็กผู้สาวคนงาม ฟ้อนพี่น้องฟ้อน ตาหวานจำผู้สาวฟังลำจะมีสู่ละบ่มีแฟนละบ่อย่าพอเว้าไว้ดารักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นมิตรแต่นั่งเคียงเคียงเจ้าหอดยามเศร้าพักคงอายสิมาหอดยามนายุดตกอายสิแวใจบ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจสั่นยาสาวฟังลำละตัวไอบ่ว่าหัวใจซ้ำยาสาวฟังลำละตัวไอบ่ว่ามีงานเธอน่าอย่าลืมเด้อซื้อวงมาละสละคงได้สู่คนแก่องค์ก็ละแฟนเขาสู่พี่ อยากตนเวทีไปนำเจ้า
ฝากใส่ใจความหักความเมตตาของพี่น้องชาวอำเภอพันนาสกลนคร ฝากผู้หญิงรัตนพร
ว่ามา เด้อ มา เด้อ